กลับสู่สโมสรของเรานะคะ กับนักแสดงสาวที่บอกว่ากำลังเผชิญกับโรคที่เราไม่ค่อยได้ยินกันเลยนะคะอยู่กับเราแล้วค่ะ
ครับ
คุณโอ๋ ภัคจีราค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับโอ๋
เชิญนั่งค่ะ
ต
นั่งรอ
อนแรกเนี่ยพี่ก็จะให้พี่หนุ่มเนี่ยเดินไปรับ
ตอนแรก
ไปรับ
หนูก็แสดงว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมไง
พี่ก็ไม่ไหวแต่ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วโอ๋เนี่ยเดินก็ถ้าไกลๆเดินไม่ค่อยถนัดมาก
ใช่ค่ะจำได้เลยวันนั้นนะอยู่กับพี่ไปหาพี่แม่ด้วยที่เซ็นทรัลเวิลด์จำได้ไหมที่เราไป
อ๋อ โอ้
แล้วอยู่ดีๆใส่ส้นสูงแล้วเดินขึ้นบันไดตรงนั้นมันชัน
อืม
อ่า
มันวูบไปเลยอ่ะมันเหมือนตกเหวอ่ะพูดไม่ถูกมันเหมือน
ขาไม่มีแรง
วืบไปเลย
มันเหมือนขาไม่มีแรง
อืม
เอา
อย่างนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องถามก่อนเลยว่าโรคที่โอเป็นอยู่ตอนนี้เขามีชื่อโรคว่าอะไรคะ
ค่ะ โอ้เรียกสั้นๆว่า MG
MG
คือเขาบอกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อน
อืม
ค่ะมันคือต่อมไทมัสอะค่ะมันทำงานผิด
แรง อืม
มันอยู่ตรงไหนต่อมไทมัสเนี่ย
ปกติ ตรงนี้
ตรงทรวงอก
หมอบอกนะคะใช่เหมือนเรามีซี่โครงใช่ไหมคะแล้ว
อ่าฮะ
อ่า
มันอยู่ข้างใน
ตรงกลาง
ตรงกลาง
แต่จริงๆเท่าที่ทำงานด้วยกันมาก็เห็นโอปกติเนอะไปรู้อาการตอนไหนอะ
อือหือ ใช่ รู้ว่าการตอนโอเป็นเรื่อยๆไงโอเริ่มจากตา
อืมอืม อืม
เนี่ยโอมองสคริปต์อย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลย
ตอนนี้รู้สึกเสียงเหมือนเหงื่อขึ้นจมูกป่ะ
ใช่ใช่อันนี้ก็เริ่มจะเป็น
เริ่มจะเป็น
รอเรืออย่างเงี้ยพูดไม่ได้ถ้าอาการมา
โอ้นี่เสียงสั่นนะท่านผู้ชมฟัง
ใช่
ไหวปะเนี่ย
โอ้เนี่ยปกติเนี่ยก็จะแบบ
โอเค
ไหวปะ
ชัด
โอเค
ดังฟัง
อันนี้โอ
โอเคโอเค
ชัด
เคไหมลูกโอเคนะ
โอเคโอเค
เออ
และอาการมีอะไรบ้างที่ไปหาหมออ่ะมีขาขาวขาไม่มีแรงวูบไป
ตอนแรก เริ่มจากตาก่อนใช่ไหมคะตามองไม่เห็น
อืม ค่ะ
ก็นึกว่าตัวเองสายตาเอียง
อ่า
มองแบบภาพซ้อนกันหลายๆอันเลยอะ
เออ
แล้วก็เนี่ยเริ่มขาอ่อนแรงเริ่มเสียงพูดไม่ได้
เริ่มเป็นอาการเหมือนแบบนี้
เหนื่อยอย่างนี้
คือพอกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงมันไม่สามารถกระดกและบังคับลิ้นคือ
บังคับ
ใช
ปลายประสาท่มันจะไม่รู้ใช่ไหม
ธรรมดาโอพูดรอเหนือได้ถ้ามีอาการพูดไม่ได้
แสดงว่าไอ้ต่อมไทมัสเนี่ยมันไปสั่งงานหรือไปทำให้ระบบประสาทของ
ผิด
เพี้ยนไป
เราผิดปกติ
เพี้ยน
ทีนี้วิธีรักษาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยต้องทำยังไง
กินยาให้กินยา
ค่ะ
ตัวหนึ่ง
อืม
เนี่ยเดี๋ยวคุณโอนอนนะ แล้วให้ลองยาตัวหนึ่งก็ลองตื่นขึ้นมาปกติ
เออ
อืม
ไม่เป็นแล้วอาการแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งโอนจะดีขึ้น
เออ เออ
อาการนี้จะไม่มี
ชั่วโมงหนึ่งนี่คือกินยาไปแล้ว
แล้วคือยาอะไรฮะพี่อยากรู้
ใช่ เมซินอนค่ะ
มันคืออะไรมันไปช่วยอะไร
เออมันช่วย
มันไปช่วยคลายช่องประสาท
อ๋อเส้นประสาท
ให้ ให้มันทำงานดีขึ้น
แต่มันไม่ได้แก้ตรงต่อมละมันไปแก้ที่ตรงปลาย
ไม่
อ๋อ
เหตุตรง
ค่ะใช่
มันไม่
เส้นประสาท
ไม่มียาแก้
มียาเหรอ
ถ้าเราทำอะไรเยอะๆก็จะมีอาการ
อ๋อ
คืออย่าให้เหนื่อย
อย่าให้เหนื่อย วันนี้อาจจะเหนื่อยเพราะว่าตอนเช้าไม่ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันนี้คุณยังรับถ่ายละครอยู่เหรอ
ก็จะมีอาการ มันยังไม่จบไง
อ๋อ ก็คือรับงานเข้ามาแล้วก่อนที่เราจะมีอาการเยอะๆ
ใช
ก็เลยต้องถ่ายต่อไปก่อน
่
เอาแล้วเห็นบอกว่ามีทางหนึ่งคือต้องผ่าแล้วเอาต่อมนี้ออก
ใช่ 80% ที่จะหายอีก 20% ก็ลุ้นเอา
เออ
คิดจะผ่าไหม
งั้น ไม่คิด
ทำไมไม่ลองเสี่ยงอ่ะก็บอกว่า 80% นะคะอันนี้เคยปรึกษาหมอไหมคะ
เพราะว่าโออ่านไงโออ่าน ในหนังสือที่หมอเอามาให้อ่านเลยค่ะเขาบอกว่าคนที่ผ่าแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะไม่หาย
อ่า
และในอนาคตอาจจะเป็นมะเร็งมันคือทุกคนสมมุติทุกคนมีอยู่ดีไปตัดออกมามันก็ทำงานผิดปกติอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
โถ
อันนี้ก็ลุ้นน้องนะ
นี่งง
เออจะเป็นอะไรไหมถ้าไม่เป็นนะ
ว่ามันจะไหวไหม
ไม่เป็นไม่เป็น
คุณผู้ชมอาจจะงงนะคะไทมัสฉันก็งงนะคะต่อมไทมัสมันคือ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องกัน
อะไร MG มันคืออะไรมันงงมากเราไปคุยคุณหมอดีกว่า
ค่ะ
โอเคโอเค
โรค Myasthenia Gravis หรือโรค MG เนี่ยนะครับเป็นโรคภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นกับระบบประสาทชนิดหนึ่ง นะครับซึ่งผู้ป่วยจะมีลักษณะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงง่ายล้าง่าย โดยมากมักจะเป็นกับกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าหรือลูกตานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อแขนขารวมทั้งกล้ามเนื้อการหายใจก็มีโอกาสเกิดอาการล้าง่ายได้เหมือนกัน โรคนี้เนี่ยปัจจัยเสี่ยงไม่ชัดเจนนะฮะไม่เหมือนกับพวกที่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ ซึ่งเรารู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับความดันสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงหรือโรคหัวใจแต่ว่ากรณีที่เป็นโรคเนี่ยปัจจัยเสี่ยงเนี่ยโดยชัดเจนไม่มีฮะเพียงแต่ว่า ถ้าเป็นความเครียดทางร่างกายจิตใจเช่นตรากตรำทำงานหนักอดหลับอดนอนอดอาหารร่างกายอ่อนแอ อย่างกรณีของผู้ป่วยรายนี้เนี่ยความที่เป็นดาราด้วยเป็นนักธุรกิจด้วยเนี่ยผมว่าอาจจะต้องเพลาๆลงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นร่างกายจะอ่อนแอเกิน หลีกเลี่ยงพวกสิ่งกระตุ้นที่เป็นพวกสารระเหยเครื่องหอมต่างๆนะครับในทางกลับกันก็คือถ้าใครเป็นโรคนี้แล้วได้ออกกำลังกายทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะครบ5หมู่พักผ่อนได้เพียงพอมีอารมณ์แจ่มใสเบิกบานสู้ชีวิตก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ